เห็นไหมอันนี้น้องเขาไข่อยู่นะคะ คือทรายน่าจะ วางทรายไว้ให้เขาแล้ว แต่ทรายน่าจะชื้นเกินไปหรือไม่ก็แห้งเกินไปนะคะ ก็มีบางตัวเขาก็ไข่กันนะคะ แต่ว่าทำไมอันนี้เขา ไม่ยอมไข่ก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะ เขาจะไข่เรี่ยราดแบบนี้เลย ถ้าเกิดแบบว่า ทรายเราแห้งไป ทรายเราเปียกเกินไป แฉะเกินไปไม่พอดีเขา เขาก็จะมาเกาะกรงแล้วก็ไข่แบบนี้แล้วเราถึงจะ ค่อยเก็บไข่อีกทีหนึ่งนะคะ เก็บไข่แล้วเอามาใส่ไว้ใต้ทรายนะคะ นี่ดูเขา นี่คือไข่เขาเดี๋ยวรอให้แห้งแล้วเราค่อยเก็บอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะหมดแล้วเหลือแต่ฟอง น้องน่าจะไข่เสร็จแล้ว อันนี้คือไข่ อันนี้คือฟอง ไข่เสร็จแล้ว มีที่ไข่ทำไมไม่ไข่ลูก วางไข่ทั่วเลย เดี๋ยวเราค่อยพอแห้งสักพักหนึ่งเราค่อยเก็บนะคะ แล้วก็มาหมกไว้ในทรายนะคะ เนี่ยบางตัวก็เห็นเขาไข่เนี่ยเนี่ยด้านข้างหนังเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเขาก็ไข่กันเนี่ย เนี่ยเขาก็มาไข่กัน แต่ทำไมเจ้าตัวนั้นไม่ยอมไข่ เกิดอะไรขึ้น